สวัสดีครับแฟนๆรายการหนังมั้ยพี่ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Monster Hunter โปรแกรมใหญ่ปิดปี 2020 และเปิดปี 2021 แต่ดูท่าทางจะอยู่ไปอีกนาน เพราะมาเข้าช่วงโควิดระลอกใหม่พอดีพอดี หนังใหม่ๆก็จะยังไม่เข้า หนังเลื่อนหนีโควิดกันอีกรอบ ส่วนหนังเก่าก็อยู่คาโปรแกรมไปจนกว่าจะคับขันถึงขั้นสั่งปิดโรงหนัง มาไปไกลแล้ววนกลับมาที่หนังก่อน Monster Hunter ที่สร้างมาจากเกมดังที่น่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้าง พอมาเป็นหนังก็อยู่ในมือของผู้กำกับ Paul W.S. Anderson เครดิตผู้สร้าง Resident Evil หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าผีชีวะนั่นเอง ได้นักแสดงนำคู่บุญคู่ชีวิตอย่างมิลล่าโจโววิช เนี่ยหนัง Resident Evil ใกล้จะครบ 20 ปีถ้วนในปีหน้าแล้วนะครับ เวลาผ่านไปไวจัง Monster Hunter บอกว่าสร้างมาจากเกม อ้าว แล้วคนไม่เคยเล่นเกมจะดูสนุกไหม อยากจะบอกว่าไม่มีปัญหา เพราะตนเองก็ไม่เคยเล่นเกมนี้ แค่รู้คร่าวๆว่าเป็นเกมล่าแย้ ไล่ตี ไล่ทุบ monster อะไรประมาณนี้ ก็ดูรู้เรื่องอยู่ แต่ถ้าเคยเล่นเกมมาก็อาจจะรู้ลึกขึ้น รู้จักตัวละครมาก่อน ว่าใครเป็นใคร ความสามารถอะไร แต่บอกตรงเลยว่าที่อยากไปดูเรื่องนี้ว่ามีพี่จาพนมแสดงนำในแบบขึ้นชื่อคู่กับมิลล่าโจโววิชเลย พี่จาเขาใช้ชีวิตโลดแล่นในวงการหนังฮอลลีวูดบ้างหนังจีนบ้าง มาถึงจุดนี้จนได้ เป็นตัวหลักในหนังบล็อกบัสเตอร์ หนังเริ่มที่เหตุการณ์การหายตัวไปอย่างลึกลับ กลางพื้นที่รกร้างว่างเปล่าของหน่วยทหาร จนหน่วยใหม่ต้องออกมาตามหา โดยมีอาร์ทิมิสนางเอกของเราเนี่ย มิลล่าโจโววิชเป็นหัวหน้าหน่วย พวกเขาเจอเหตุการณ์ฝูงพายุซัดโหม รู้ตัวอีกทีก็ว่าโผล่ในดินแดนรกร้างกลางทะเลทราย ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่คนดูรู้ว่ามันคือโลกใหม่ โลกที่มีสัตว์ประหลาดอันทรงพลัง มาถึงก็โดนรับน้องอย่างหนักหน่วง เมื่อสัตว์ประหลาดมุดทรายตัวใหญ่ยักษ์อย่างเดียบรอส ตัวเดียวแต่ซัดอย่างแรง กระเจิงกันทั้งหน่วย ซัดกันกลางวันแสกๆ ปืนมีเท่าไหร่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อหนีตายไปถ้ำก็เจอกับเนอร์ซิล่า ทรงเหมือนแมงมุมบวกแมงป่อง คือตัวเดียวก็น่ากลัวแล้ว แต่มันมากันเป็นฝูง ตัวเนี้ยมันเก่งในที่มืดแต่แพ้กลางวัน เอาเป็นว่าเจอชุดนี้ไปนางเอกยังรอดมาได้ก็เก่งแล้ว อ้าว แล้วพี่จามาตอนไหน พี่จาแกเป็น hunter ที่พลัดหลงกับทีม แกก็มาตั้งแต่แรกแล้วแหละ แล้วคอยซุ่มช่วยเหลืออยู่ จนเหลืออาร์ทิมิสอยู่คนเดียว แล้วก็ตามภาษาหนังรัก เฮ้ย ไม่ใช่ละ เจอกันก็ต้องทะเลาะกันก่อน แล้วค่อยดีกัน เปิดโอกาสให้ได้โชว์ความสามารถการต่อสู้ระดับประชิด ก่อนจะเห็นใจกัน และมาช่วยเหลือกันไปตีมอนดีกว่า อ้าว แล้วทีแรกเองจะทะเลาะกันไปทำไม ใครที่กังวลว่าพี่จาจะมีปัญหาเรื่องการพูดบทยาวๆ พูดภาษาอังกฤษได้ไหม ไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องนี้แกพูดเยอะ แต่ไม่ใช่ภาษามนุษย์เรานะ คือเปิดโอกาสให้อาร์ทิมิสต้องปวดหัวอยู่บ่อยๆ แล้วก็เป็นมุกตลกเกี่ยวกับการสื่อสาร หนังคู่หู Ranger และ Hunter ร่วมมือกันฝึกฝีมือเพื่อตี monster และหาทางกลับโลกให้ได้ มีมุกตลกอยู่ประปรายให้ได้พอยิ้มยิ้ม ในแง่ CG คอมพิวเตอร์กราฟิก นี่ก็ปี 2021 แล้วนะครับ จินตนาการความประหลาดของ monster จะแบบไหนก็จัดมาเลย มนุษย์ตัวเล็กๆ ต้องสู้กับสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ เป็นอะไรที่ดูทรงพลัง จริงๆ ก็น่าจะตายตั้งแต่โดนฟาดหางไปรอบแรกแล้ว สรุปนะครับ คนที่ไม่เคยเล่นเกมไม่รู้จักอะไรมาก่อน ก็จะสนุกไปกับโลกใหม่ และความตื่นตาของสัตว์ประหลาด ตีกันมันดีไม่มีหลับ แต่สำหรับคนที่รู้จักเกมนี้มาก่อน ดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ คาดหวังอะไรไว้อยู่แล้วได้เจอมันไหม แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหนังเรื่องหน้า สวัสดีครับ